สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่ององค์หญิงใหญ่ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ นางเอกมาพบซ่างกวนหยาต่อ ซ่างกวนหยาเสนอให้นางเอกร่วมมือกับหลงชิง นางเอกเห็นด้วย เนื่องจากจะให้นางไปโวยวายที่กรมอาญาทุกครั้ง ก็ใช่เรื่อง แต่พระเอกทำหน้ามุ่ยไปแล้วด้วยความไม่ชอบใจ นางเอกบอกว่า นางค่อยหาเวลาไปคุยกับหลงชิง พระเอกพูดขึ้นมาก่อน เขาสามารถไปคุยแทนนางได้ นางเอกถามพระเอก เหตุใดถึงเอาแต่ขวางนาง หมายความว่ายังไง เขาเป็นคนบอกนางมิใช่หรือ ควรลองดูกับหลงชิงสักหน่อย พระเอกมองนางเอกนิ่ง พูดขึ้นมา เขากับนางแต่งงานกัน ต่อให้วันหนึ่งหย่ากัน เขาก็อยากให้นาง หาคนที่ตัวเองชอบจริงๆ ไม่ใช่อยู่กับคนที่สเปะสปะอะไรไปเรื่อย หากนางติดต่อกับหลงชิงเพราะอำนาจ เช่นนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับเราสองคนในตอนนี้ นางเอกบอกว่าต่าง นางไม่ได้บอกเสียหน่อย ว่าจะอยู่กับหลงชิง ถึงต้องยืนยันความรู้สึกของตัวเองยังไงล่ะ พระเอกพูดไม่ออก ในวังพรุ่งนี้ หลงชิงต้องฟ้องเขาต่อหน้าฮ่องเต้แน่ นางเอกบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ อย่างมากฮ่องเต้ก็แค่ตัดเบี้ยหวัดเขา ส่วนที่เขาถูกตัด นางจะจ่ายให้เอง หากไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งนางคบกับหลงชิง จะชดเชยให้เขา10 เท่าก็แล้วกัน ตกค่ำพระเอกนางเอก ต่างฝ่ายต่างก็ทบทวน คิดหาวิธีจัดการกับคดีตระกูลฉิน ผู้ที่ได้รับแจ้งให้ไปจับตระกูลฉิน คือเวินผิง เขาคือจุดอ่อนของคดีนี้ ยังมีเรื่องจดหมายปลอม ที่กล่าวหาว่าตระกูลฉิน ขายชาติบ้านเมือง พวกเราต้องหาตัวคนที่เขียนจดหมายให้เจอ จากนั้นก็หลัวเจี้ยน ทหารร่วมศึกกับชินหลิน คำให้การของเขาเป็นเท็จอย่างแน่นอน ที่กล่าวว่าชินหลินทิ้งศึก ต้องหาคนที่ร่วมศึกครั้งนี้ เพิ่มเติมอีกสัก 2-3 คน แล้วใช้จดหมายของหยางเย่ ระบุความจริง แล้วก็เรื่องทองคำที่ถูกพบในตระกูลฉิน พวกเราต้องหาคนที่ตรวจยึดตระกูลฉินให้เจอ พรุ่งนี้นางเอกจะส่งเจินเจินไปหาหลัวเจี้ยน แล้วก็ทหารผ่านศึกที่ร่วมรบในคราวนั้น ส่วนเรื่องจดหมายหยางเย่ และคนที่ตรวจยึดตระกูลฉิน หากให้หลงฉิงเป็นผู้พูดออกมา จะดีที่สุด วันต่อมา พระเอกมาห้องทำงาน พบใต้เท้าเวิน อีกฝ่ายคือเจ้านายของพระเอก บอกว่าวันนี้เขาจะให้ฮ่องเต้ไล่พระเอกออกจากหน่วยตรวจการ เนื่องจากพระเอกขาดงาน ทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพ ไม่สนใจงานบ้านเมือง พระเอกบอกให้อีกฝ่ายระงับโทสะ ต่อจากนี้เขาจะไม่ละเลยหน้าที่อย่างแน่นอน แต่ท้าวเวินจึงได้มอบงานให้พระเอกจัดการกับฎีกา 72 อำเภอ 5 เมืองที่ถูกส่งเข้ามา พระเอกจำใจรับ แต่เขามีเพื่อนอยู่ด้วย คนคนนี้ชื่อว่าหยงจื้อ หยงจื้อถามพระเอก ไม่รู้จริงหรือ แต่ท้าวเวินกำลังกลั่นแกล้งพระเอก เพราะพระเอกคิดตรวจสอบคดีตระกูลฉิน พระเอกบอกว่าเขารู้ แต่ทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่พระเอกทำอยู่นี้ เป้าหมายที่แท้จริงของเขา คือการไม่แบ่งแยก ระหว่างคนมีเงินกับยาจก ให้ยาจกได้รับโอกาสในการแข่งขันอย่างยุติธรรม ในการสอบราชการ หลงชิงกำลังเหม่อคิดถึงนางเอก หลงหวาเข้ามาทักทายเขา จากนั้นก็ขอตัวไปนอน นางเอกให้สาวใช้เตรียมน้ำแกงไว้ให้พระเอก ยามเขากลับมารู้ว่านางรอ จึงเข้าไปหานาง เห็นนางนอนหลับในมือยังถือรายงานคดี เขานึกกับตัวเองในใจว่า เป็นเมื่อก่อนหรือตอนนี้ สิ่งที่เขารอคอย ความรู้สึกที่เรียกว่าบ้าน คือเวลาที่เหนื่อยแล้ว กลับบ้านมีคนรอเขาอยู่ นางเอกงัวเงียลืมตาขึ้น พระเอกบอกนาง ต่อไปไม่ต้องรอเขา นอนก่อนได้เลย นางเอกบอกว่านางกลัวเขาโกรธ นางเอกยังได้พูดต่ออีกว่า ต่อไปเห็นหลงชิง อย่าเอะอะก็โกรธได้ไหม ด้านหนึ่งเขาอยากให้นางลองมองดูหลงชิง แต่อีกด้านหนึ่งก็ไม่ชอบแบบนี้ นางรู้สึกทำตัวลำบาก พระเอกบอกนางเอก เช่นนั้นก็ไม่ต้องลองแล้ว หลังส่งนางเอกเข้านอน พระเอกไปอาบน้ำ คิดกับตัวเอง หากเทียบกันในตอนนี้ เขาด้อยกว่าหลงชิงหลายทาง สร้างกวนหยานัดพบกับหลงหวาที่โรงพนัน นางอยากให้เขาช่วยนัดหลงชิงมาพบนางเอกหน่อย แน่นอนว่านางมีผลประโยชน์ให้เขา หลงหวาจึงท้าเล่นพนันกับสร้างกวนหยา เขาช่วยนางได้ แต่หากนางแพ้พนัน นางต้องสวมชุดสตรีมาให้เขาดูสักครั้ง สร้างกวนหยาบอกว่าได้ ไม่นานพระเอกนางเอกมาถึงโรงพนัน เหมือนนางเอกจะมองออกว่าหลงหวาชอบสร้างกวนหยา จึงให้พระเอกไปเล่นกับหลงหวาแทน หากพระเอกแพ้ จะให้สร้างกวนหยาทานข้าวกับหลงหวา หลงหวาตอบตกลงทันที และพระเอกเป็นผู้ชนะ จึงตกลงนัดหมายเวลากับหลงหวา เพื่อเจอหลงชิง พระเอกถามนางเอกว่าต้องไปให้ได้จริงหรือ นางบอกว่านางต้องไป หากได้คุยกับหลงชิง จะต้องได้ข้อมูลหลายอย่างเพิ่มเติมแน่นอน อีกอย่างสร้างกวนยา อุตส่าห์ช่วยนางจัดฉากแล้ว จะทำให้ผิดหวังไม่ได้ พระเอกจึงอวยพรให้นางเอกปลอดภัยมีชัยชนะ พระเอกกำลังจะไปหน่วยตรวจการ บ่าวรับใช้วิ่งมาบอกเขาว่า ที่บ้านเกิดเรื่อง แม่ของเขาไม่สบาย มีคนในบ้านกำลังตั้งใจกลั่นแกล้งแน่ พระเอกจำต้องกลับบ้าน เขาให้บ่าวรับใช้ตามดูนางเอก รอนางจัดการเรื่องเสร็จแล้ว ให้นางมารับเขาที่จวนตระกูลเผย ครั้งนี้ต้องเกิดเรื่องแน่ ให้นางเอกพาคนมาเยอะหน่อย นางเอกแต่งตัวสวยไปพบหลงชิง ขณะที่หลงชิงไปตลาดซื้อดอกไม้ให้นางเอก พระเอกกลับจวนตระกูลเผย เขาเห็นว่าแม่ไม่ได้เป็นอะไร ยังอยู่ดี นี่คงเป็นแผนหลอกล่อให้เขากลับบ้านมากกว่า อาต่อว่าพระเอก บอกว่าเขาเป็นคนยุยงให้นางเอกตั้งสำนักตรวจการ พระเอกบอกว่าหากอาไม่พอใจ ก็ไปคุยกับนางเอกเองสิ ปู่พูดขึ้นมา พระเอกเป็นสามีของนางเอก ก็ต้องคอยเตือนนางหน่อย แม่เดินมาพูดกับพระเอก บอกให้เขาเชื่อฟังคนในครอบครัว โน้มน้าวนางเอกดีๆ อย่าไปเป็นปรปักษ์กับตระกูลขุนนางเยอะแยะ จะทำให้ตระกูลเราเดือดร้อนไปด้วย พระเอกถามแม่ พวกเขาพูดอะไร แม่ก็เชื่อหรือ เขาถามแม่ อยากให้เขาทำอะไร แม่บอกว่า โน้มน้าวนางเอก ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีตระกูลฉิน พระเอกจึงเข้าใจ พูดมาตั้งนาน ที่แท้ก็คดีตระกูลฉินนี่เอง แน่นอนว่าพระเอกไม่เชื่อฟัง เขาจึงถูกลงโทษด้วยกฎบ้าน พระเอกถูกโบย ท่านปู่รู้สึกสงสารเขาเป็นอย่างมาก แต่ไม่อาจช่วยอะไรได้ เพราะจวนแห่งนี้ ผู้คุมคืออาทั้งสองของพระเอก หลงชิงรอนางเอกอย่างใจจดใจจ่อ แต่นางไม่ได้มาพบเขาตามนัด เนื่องจากนางเอกรู้แล้วว่าเกิดเรื่องขึ้นกับพระเอก นางเอกบุกจวนตระกูลเผย พวกเขาไม่ให้นางเข้า นางก็สั่งทหารพังประตูเข้าไป นางเอกเห็นสภาพพระเอก นางยิ่งรู้สึกโมโหมากกว่าเดิม นางเอกเข้าไปกราบไหว้บรรพบุรุษตระกูล กล่าวว่าวันนี้นางต้องขออภัย เนื่องจากต้องพูดคำที่ไม่เหมาะสมออกมา อาสามกำลังจะพูดบางอย่าง แต่นางเอกใช้มือตบหน้าเขาก่อน เล่นเอาทุกคนณที่แห่งนั้น ตกตะลึงกันไปตามๆกัน นางเอกประกาศกร้าวต่อหน้าทุกคน นางรู้ดีว่าสิ่งที่อาของพระเอกกำลังทำในตอนนี้ คือลงโทษพระเอก เพื่อกดดันนาง กดดันฮ่องเต้ แต่ถึงวันนี้ พวกเขาโบยพระเอกจนตาย เรื่องสำนักตรวจการ นางกับฮ่องเต้ ก็ไม่มีวันเลิก จะต้องจัดตั้งขึ้นให้จนได้ และยังบอกอีกว่า พระเอกคือราชบุตรเขยของนาง เป็นคนของนาง หากตระกูลนี้ไม่ต้องการ จะขับเขาออกจากตระกูลก็ได้ เดี๋ยวนางจะสร้างตระกูลให้เขาใหม่ แต่หากคนตระกูลนี้ อยากเก็บเขาไว้ เช่นนั้นต่อไปในวันข้างหน้า เคารพนางอย่างไร ก็ให้เคารพเขาเช่นนั้น นางเอกยังหันไปต่อว่าแม่พระเอก ในเมื่อดูแลบุตรชายตนเองไม่ได้ เช่นนั้นก็สวดมนต์กินเจสักการะสามีตัวเองต่อไป หากไม่สามารถแบกรับหน้าที่แม่ได้ ขอแค่อย่าสร้างปัญหาให้กับเขาก็พอ เขายอมได้ แต่นางยอมไม่ได้ นางเอกถามทุกคนว่าเข้าใจหรือไม่ ทุกคนต่างพากันเงียบ พระเอกเดินมาหานางเอก นางจึงบอกเขาว่ากลับบ้านกัน ประคองพระเอกออกจากจวนตระกูลเผย และหันไปสั่งให้เจินเจินหักมือผู้ที่โบยพระเอก พระเอกนางเอกเดินออกมาบ่นงึมงำกันสองคน เขาบอกนางว่า เรื่องนี้เป็นหนึ่งในแผนการของเขา ไม่ต้องเป็นห่วงเขามากนักหรอก พระเอกยังได้ถามนางเอก เหตุใดไม่ไปกินข้าวกับหลงชิง นางเอกนึกโมโหพระเอก เขาเป็นขนาดนี้ จะให้นางกินข้าวลงได้อย่างไร เหตุใดต้องเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงตลอด เมื่อไหร่จะคิดได้เสียทีว่าตัวเองสำคัญมาก พระเอกเจ็บแผลเพราะนางเอกเขย่าตัวเขา เขาบอกนางว่าเลิกบ่นเสียที เขาขอพิงหน่อย พระเอกเดินเข้าไปใช้ตัวเองพิงนางเอก บอกนางไม่ต้องห่วง เขาจะแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างแน่นอน นางเอกบอกว่า นางไม่ได้สงสารเขา แค่ไม่อยากเห็นเขาทำนางขายหน้าเท่านั้น เขาคือราชบุตรเขยของนาง มีแค่นางคนเดียวที่รังแกเขาได้ พระเอกบอกว่าเข้าใจแล้ว หลงชิงรู้ว่านางเอกไม่มา เขาเสียใจมาก นางผิดนัดเขาแบบนี้ คงเป็นเพราะพระเอกสินะ นางเอกทำแผลให้พระเอก เขาบอกนางเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็ดีเหมือนกัน ท่านแม่ของเขาจะได้มีจุดยืนบ้าง ไปเจรจาขอสมบัติในส่วนที่เป็นของพ่อคืนมา นางเอกบอกพระเอก คราวหน้า หากเจอเรื่องอะไรแบบนี้ อย่างน้อยก็บอกนางล่วงหน้าเสียหน่อย นางไม่สนหรอกว่าเขาจะวางแผนหรือไม่ แต่ต้องทำให้นางมั่นใจว่า เขาจะไม่เป็นไร นางรู้สึกกังวลกับนิสัยพวกนี้ของเขามาก พระเอกขอโทษนางเอก เขาผิดเอง นางเอกบอกว่าแล้วก็เรื่องของแม่เขาอีก จะดีหรือไร้ความสามารถก็ช่าง แต่อย่างไรก็ต้องพยายามสู้เพื่อลูกหน่อย นางเอกบอกให้พระเอกใช้ชีวิตดีๆหน่อย นางไม่อาจปกป้องเขาได้ตลอดชีวิต คืนนี้พระเอกต้องนอนคว่ำ เขาเลยเอาแต่จ้องหน้านางเอก นางเห็นเขาจ้องไม่วางตา จึงถามว่ามีอะไร พระเอกตอบว่านางสวย นางเอกถอนหายใจและหันหน้าหนี คารมช่างคมคายนัก พระเอกถามนางเอก นางคิดว่าเขาเป็นคนเช่นไร เขารอฟังคำชมของนางอย่างใจจดใจจ่อ นางเอกรู้พระเอกต้องการอะไร จึงบอกว่าเขาเป็นคนหัวไว จำได้ว่าครั้งแรกที่เขาเขียนคิ้วให้นาง เขียนเสียเบี้ยวและเลอะเทอะเต็มไปหมด นึกไม่ถึง1 เดือนต่อมา ก็ทำเป็นถึงขั้นประทินโฉมได้แล้ว ยังมีตอนที่รวบผมให้นางครั้งแรก ดึงเสียเจ็บหนังหัวไปหมด แต่หลังจากนั้นก็เกล้าผมให้นางได้ทุกทรง นางทำดีกับเขานิดหน่อย เขาก็ซาบซึ้งและสุขเป็น10 เท่า จะว่าแล้วไม่ว่าจะเป็นสามีหรือสหาย หรือว่าคนในครอบครัว หากเป็นนางเห็นอะไรก็จืดชืดปล่อยวางได้หมดทุกอย่าง คงจะขาดรสชาติไปหน่อยจริงๆ สรุปแล้ว เขาเป็นคนดี เพียงแต่ไม่รู้ตัวเองเท่านั้น พระเอกบอกว่าตอนนี้เขารู้แล้ว ก่อนจะแซงทำเป็นปวดหลัง แล้วกอดนางเอกไม่ยอมปล่อย นางเอกไม่ว่าอะไรเขา วันนี้ปล่อยให้เขาสบายใจหน่อยก็แล้วกัน พระเอกได้ยินแบบนั้น ขยับเข้าใกล้นางเอก แล้วกอดนางแน่นขึ้น วันต่อมาฮ่องเต้ได้รับฎีกาจากตระกูลเผย บอกว่านางเอกไปเบ่งอำนาจที่นั่น ไม่เหมาะที่จะจัดตั้งสำนักตรวจการ นอกจากนั้นก็มีฎีกาที่บอกว่า นางเอกไม่เคารพครอบครัวสามี รวมถึงคัมภีร์กตัญญู บอกฮ่องเต้มอบให้นางเอก ฮ่องเต้หัวเราะ นางเอกไปจวนตระกูลเผยครั้งเดียว กลับรู้กันทั้งทั่วเมือง วิเศษนัก วันนี้มีการประชุมที่ท้องพระโรง นางเอกใช้เวลาที่ยังไม่เข้าประชุมขอโทษหลงชิงที่เมื่อวานผิดนัด เขาบอกว่าไม่เป็นไร เดิมทีด้วยสถานะของนางเอกแล้ว พวกเราก็ไม่ควรเจอกันตามลำพัง ถึงตอนเข้าประชุม ฮ่องเต้ถามทุกคนมีเรื่องอะไรจะรายงานหรือไม่ นางเอกจึงเดินออกมาตัดหน้าอาพระเอก บอกฮ่องเต้ต้องจัดการให้นาง อาพระเอกส่งคนมาเรียกตัวพระเอกกลับจวนบอกว่าแม่สามีป่วยพระเอกก็เลยกลับด้วยความร้อนใจ ใครจะไปรู้พ่อกลับไปกลับโดนอาเรียกไปโบยอาพระเอกบอกว่าเรื่องมันไม่ได้เป็นแบบที่นางเอกพูด ตั้งแต่พระเอกแต่งงานกับนางเอก เขาไม่เคยกลับมาเยี่ยมแม่เลยช่วงนี้แม่พระเอกสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเรียกตัวพระเอกหลายครั้งเขาก็ไม่เคยใยดี พวกเขาจึงต้องใช้วิธีนี้ พระเอกยังไปอาละวาดที่จวนทำร้ายคนใช้บอกว่ามีนางเอกหนุนหลังไม่กลัวจากนั้นเมื่อนางเอกถึงจวนพาพระเอกออกไปยังได้หักมือคนใช้อีก2คนด้วย องค์หญิงโหดร้ายทารุณไร้เหตุผลและเหิมเกริมเช่นนี้ไม่เกรงกลัวอำนาจเลยสักนิด ตอนนี้ยังจะมาใส่ร้ายป้ายสีตระกูลเผยอีก หลี่ชวนแทรกขึ้นมา ฟังดูแล้วยังไงอาของพระเอกก็ลงมือก่อนอยู่ดี หากอิงตามธรรมเนียมของราชวงศ์โบยราชบุตรเขยได้ถามราชสำนักหรือยัง ฮ่องเต้บอกให้ทุกคนหยุดพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องในครอบครัวยังจะมาว่ากันไปว่ากันมาในท้องพระโรงอีก ให้เกียรติราชสำนักแห่งนี้หรือไม่ อย่างไรพระเอกก็โดนโบยไปแล้วยังมีอะไรให้โวยวายกันอีก ฮ่องเต้สั่งทุกคนห้ามพูดถึงเรื่องนี้ หลังเลิกประชุมอาของพระเอกไม่ยอมเลิกราหาเรื่องนางเอกต่อบอกว่านางเอกโป้ปดใส่ความเขา นางเอกชอบสีหน้าของพวกเขานักเกลียดนางแต่ทำอะไรนางไม่ได้ อาพระเอกไม่ยอมยังไงวันนี้เขาก็ต้องทำให้ฮ่องเต้มีคำสั่งลงโทษนางเอกสถานหนักให้ได้ นอกจากอาพระเอกแล้วยังมีคนอื่นที่บอกว่าเอาด้วยนางเอกตอบว่าได้ เดิมทีนางตั้งใจจะไม่เอาเรื่องแล้วแต่พวกเขาแต่ละคนหาเรื่องใส่ตัวไม่หยุด ห้องทรงพระอักษรใช่หรือไม่ หากวันนี้ไม่ใช่พวกเขาที่ถูกหามออกมา ก็ต้องเป็นนางที่ถูกหามออกมา นางเอกกับขุนนางกลุ่มนั้นจึงมารวมตัวกันที่หน้าห้องทรงพระอักษรของฮ่องเต้เพื่อรอเข้าเฝ้า พวกเขากล่าวว่านางเอกทำตัวไร้คุณธรรมไม่เคารพครอบครัวสามีจะให้ควบคุมสำนักตรวจการไม่ได้เด็ดขาด นางเอกก็บอกว่าอีกฝั่งสมควรได้รับโทษสถานหนักหลอกลวงพี่สะใภ้ดูแลลูกกำพร้าของพี่ชายได้ไม่ดียึดครองสมบัติของพี่ชายที่ล่วงลับ สั่งโบยราชบุตรเขยอาวุโสที่ไร้ความซื่อสัตย์ไร้ยางอายโหดร้ายและเจ้าเล่ห์เช่นนี้จะปล่อยไปไม่ได้เด็ดขาด ฮ่องเต้ส่งกงกงมาไล่แต่ไม่มีใครยอมยังไงฮ่องเต้ก็ต้องไตร่ตรองเรื่องนี้และตัดสินโทษ แม่ของพระเอกถูกพาตัวมาที่จวนนางเอก พระเอกเล่าเรื่องบางอย่างให้แม่ฟังบอกแม่ว่า ปีนั้นที่พ่อตาย เขาเองก็ถูกลอบทำร้ายเหมือนกัน ผู้สั่งการก็คือท่านอา แม่ได้ยินตกใจมาก ถามพระเอก เหตุใดไม่เคยเล่า พระเอกบอกว่ากลัวแม่ตกใจ และด้วยนิสัยแม่ หากทำอะไรขึ้นมา คนพวกนั้นจะต้องทำร้ายแน่นอน พ่อดูแลประคบประหงมแม่ แม่จึงไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง เป็นสตรีเรียบร้อยอยู่ภายในเรือน ทำอะไรไม่เป็น แต่ครั้งนี้เขาอยากให้แม่เลือก และตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเอง ว่าจะอยู่ฝั่งเขาหรืออยู่ฝั่งอา ไม่นานจากนั้น บ่าวรับใช้เดินมาแจ้งพระเอกว่า อาของเขาไปคุกเข่าหน้าห้องทรงพระอักษร เพื่อขอให้ลงโทษนางเอก นางเอกเองก็คุกเข่าอยู่ที่นั่นเหมือนกัน บอกว่าจะลงโทษอาของพระเอก ทั้งสองฝ่ายไม่ลดราวาศอกกันเลย พระเอกสั่งคนเตรียมรถม้าเข้าวัง และขอให้แม่ไปกับเขา ในตอนนี้ฝนตกหนัก นางเอกกับอาพระเอก ต่างฝ่ายต่างนั่งตากฝน พระเอกกับแม่เข้าวัง เขาเห็นหลงชิง เดินอยู่ไม่ไกล จำเหตุการณ์หนึ่งได้ ทั้งชุดทั้งร่ม เหมือนเหตุการณ์นั้น เมื่อชาติที่แล้ว นางเอกคุกเข่าอยู่หน้าตำหนักทรงพระอักษร ผู้ที่มากางร่มให้นาง คือหลงชิง ครั้งนั้น พระเอกทำได้เพียงมองดูอยู่ไกลๆ แต่ชาตินี้ เขาจะไม่ปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้นอีก พระเอกถือร่ม สั่งให้คนดูแลแม่ของเขาดีๆ จากนั้นเขารีบวิ่งไปหานางเอก กางร่มให้นาง หันไปบอกอาทั้งสองว่า เขาพาแม่ของเขามาด้วย หากคิดจะชนะ เช่นนั้นก็คุกเข่าต่อไป แต่หากยังอยากรักษาหน้าตาไว้อยู่ เช่นนั้นก็เจอกันที่โถงบรรพบุรุษพรุ่งนี้ตอนเย็น หารือกันภายในครอบครัว จะได้ไม่ขายหน้าผู้อื่น พระเอกอุ้มนางเอกกลับ นางดุเขาให้ปล่อย เพราะกลัวแผลเขาจะปริ แต่พระเอกไม่ยอม อุ้มนางจนเดินไปถึงเกี้ยว สวนทางกับหลงชิงที่มาพอดี หลงชิงมองตามนางเอก นางเอกมองเขากลับ นึกถึงปีนั้นที่เขาเป็นคนกางร่มให้นาง ยามกลับถึงบ้าน พระเอกเอาผ้ามาห่มให้นางเอก หาของอุ่นๆมาให้นางกอด แล้วยังใช้ตัวเองกอดนางให้ความอบอุ่น นางเอกถามเขา เหตุใดช่วงนี้ชอบกอดนางนัก พระเอกบอกว่า ก็สนิทกันนี่นา เราสองคนนอนบนเตียงเดียวกันแล้ว ยังจะคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องเช่นนี้อีก พระเอกกอดนางเอกไม่ยอมปล่อย ฎีกาส่งถึงฮ่องเต้ ซึ่งส่วนใหญ่ระบุว่า ต้องการให้นางเอก ยกเลิกสำนักตรวจการ ฮ่องเต้จึงมีคำสั่งลงไป หากนางเอกยังหาหลักฐานที่มีน้ำหนักไม่ได้ เขาจะยุบสำนักตรวจการของนางเอกซะ พระเอกพานางเอกมาพบแม่ของเขา นางจึงยกน้ำชาขอโทษ ครั้งก่อนที่จวนตระกูลเผย นางพูดจาล่วงเกินไป ที่จริงนางไม่ได้มีเจตนา เพียงแต่เพราะอารมณ์เดือด โปรดให้อภัยนางด้วย แม่พระเอกรับคำขอโทษนางเอก นางเอกยังบอกให้แม่ เรียกนางว่าหลงหลง แม่พระเอกขอโทษพระเอก นางพิจารณาดูแล้ว พระเอกอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ หลายปีมานี้ เป็นเพราะนางไร้ความสามารถ ดูแลพระเอกไม่ได้ หวังว่าทุกอย่างจะไม่สายเกินไป พระเอกบอกว่าไม่สายหรอก ขอแค่แม่สบายใจก็พอ หลี่ชวนรวบรวมคนที่พอใช้งานได้เข้าพวกกับเขา แล้วบอกถึงเจตนาที่ให้นางเอกจัดตั้งสำนักตรวจการขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตระกูลยากไร้ หรือตระกูลขุนนาง ขอแค่รักษาความเที่ยงธรรม ซื่อสัตย์ยุติธรรม เป็นที่พึ่งพิงแก่ราษฎร คนเหล่านี้คือผู้ที่ร่วมเส้นทางกับเรา เป็นกลุ่มคนที่สามารถสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาได้ คนพวกนั้นถามหลี่ชวนว่า เป็นไปได้หรือ หลี่ชวนตอบว่า ขอแค่เราเชื่อมั่น สักวันหนึ่งต้องเป็นจริงได้แน่ หลี่ชวนส่งจดหมายหาพระเอก บอกให้พระเอกดูแลนางเอกให้ดี ส่วนเรื่องในท้องพระโรง เขาหาวิธีรับมือได้แล้ว พระเอกจึงบอกบ่าวรับใช้ ถึงเวลาที่พวกเราต้องเคลื่อนไหวบ้าง พวกเขามารวมตัวกันที่โถงบรรพบุรุษสกุลเผย และเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น พระเอกโน้มน้าวให้ตระกูลเผย เขาร่วมกับนางเอกและฮ่องเต้ จากนี้จะได้ไม่ถูกตระกูลขุนนางพวกนั้นข่มขู่ แน่นอนว่าอาของพระเอกไม่พอใจ แม้คนส่วนใหญ่ในตระกูลจะเห็นด้วย แม่พระเอกจึงเริ่มหาเรื่องและดุด่าอา เหตุที่เขาโกหกนาง ยึดเอาทรัพย์สมบัติที่ควรเป็นของพระเอกไป และยังส่งคนไปสังหารพระเอก แม่พระเอกไล่ทุบตีอา ทุกคนที่อยู่ที่นั่นต้องช่วยกันห้าม นางเอกกระซิบบอกแม่ว่า เล่นใหญ่เกินไปแล้ว แต่ว่าดีมาก อาพระเอกด่าทอแม่พระเอกต่อ แม่พระเอกกำลังจะสวนกลับ แต่นางเอกสะกิดบอกให้แม่พระเอกมองนาง